ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ตรงนี้น่าสนใจ ในขณะที่แม่ ยืนยันว่าลูกไม่ตามคนแปลก ไปแน่ๆ แต่ทุกคนในบ้าน พูดเหมือนกันน้องชอบเดินตามหมา เห็นหมาแล้วก็ต้องเห็นชมพู่ และในขณะที่แม่บอกลูกไม่กล้าไปเล่นในป่าแน่ๆ แต่มีคนเคยเห็น และมีรอยเท้า ว่าไปเล่น ในสวนมันยายจำลอง และตัวพ่ออนามัยเองก็เคยพูด กับนายสมบัติคนพบศพคนแรกว่าชมพู่เคยไปเล่นไกล ถึงในสวนยางข้างไร่มัน ยายจำลองแต่ไปแล้วก็กลับมาเองได้ทุกครั้ง เอาละสิ ปากคำของพ่อกับแม่เริ่มต่างกันแล้ว อีกจุด ที่น่าสนใจ ว่าทำไมถึงหาเด็กไม่เจอ เพราะวันที่ 12 แทบไม่มีใครขึ้นเขา หากันแต่รอบๆหมู่บ้าน มัวแต่รอฟังข่าวแทบไม่มีใครขึ้นเขา ไปในขณะที่เด็ก หลงป่า ตะกายขึ้นไปเรื่อยๆ มุ่งไปข้างหน้าไม่หยุด ชุดตามหากลับหยุดรอ อยู่ข้างล่าง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า พี่สมบัติพูดไว้ ได้ความ 11-12 หารอบบ้าน ตามคลอง รอฟังข่าวว่ามีคนลักเด็กหรือไม่ 13 เริ่มหาแถวภูเขา แต่ ไปคนละจุดกันกับทีมที่เจอศพ เจ้าหน้าที่เป็นคนหา 14 คนเก็บผักหวานเจอรองเท้า ลงมาบอกถัดมานะครับบอกว่า ถ้าไม่มีคนเจอรองเท้าคงไม่มีใครคิดว่าจะขึ้นไปเพราะมั่นใจว่าไม่มีทางที่น้องจะเดินขึ้นไป แต่ความคิดเห็นส่วนตัวอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ไปดูก็ไม่เห็น ไปดูแล้วไม่เห็นค่อยมองหาหนทางใหม่ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เกือบลืมรายงานอีกคดีของวันนี้ที่หลายคนติดตามอยู่เป็นคดีศาลมุกดาหารที่น้าแต่แม่สาฟ้องจักรีข้อหาหมิ่นประมาทมีรายงานว่าฝ่ายโจทก์ไม่มาศาลเลยสักคนศาลท่านจึงมีคำสั่งให้เลื่อน การสืบพยานไปและหากนัดหน้าโจทก์ไม่มีใครมาอีกก็จะจำหน่ายคดีด้วยเหตุทิ้งฟ้อง อันหนึ่งมีรายงานว่าศาลมีความเห็นว่าค่าสินไหมชดเชยที่ทางโจทก์เรียกร้องนั้น มีมูลค่าสูงจึงมีดุลพินิจ ไม่ยกเว้นค่าธรรมเนียมวางศาล ให้โจทก์จ่ายค่าธรรมเนียม 2% ตามระเบียบทั่วไป อีฉันมีความคิดเห็นว่าหากโจทก์จะทิ้งฟ้องจริงๆน่าจะเป็นเพราะไปเชื่อทะแนะเรียกเงินสูงเกิน ศาลจึงให้ จ่ายค่าธรรมเนียมทีนี้ เลยไม่อยากจ่ายทิ้งฟ้องเสียเลยก็เป็นได้ ซึ่งกรณีเรียกสินไหมชดเชย สูงจนศาลไม่ยกเว้นค่าวางศาล ให้ อาจจะเกิดขึ้นได้อีกครั้งในคดีหลัก แม่สาคงต้องตระเตรียมไว้บ้างนะคะ หรือปรึกษากับทนายจริงๆไม่ใช่ทะแนะ ว่าควรจะปรับลดลงมาให้สมเหตุสมผล จะดีกว่าไหมซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า คือถ้ามีเหตุสุดวิสัยจะต้องแจ้งไปที่ศาล การไม่แจ้งทำให้ถูกมองว่าทิ้งฟ้องหรือไม่ และถ้าโดนทิ้งฟ้องโดยไม่มีเหตุกันแบบนี้โอกาสโดนฟ้องเท็จกลั่นแกล้งตีกลับสูงนะคะระวังกันด้วย อย่างที่น้าแต่ ถ้าไม่คิดจะเอาความก็ควรจะไปไกล่เกลี่ยยอมความดีกว่าทิ้งฟ้องถัดมานะครับบอกว่า เรียกไปเท่าไหร่น่ะคดีหลัก10 ล้านเท่าไหร่นะคะถัดมานะครับบอกว่าที่ทะแนะให้เรียกไว้มากๆทะแนะ ก็หวังว่าจะได้เปอร์เซ็นต์มากๆไปด้วยไง <laughs> ถัดมานะครับบอกว่า ป้าคนเขาเชื่อไปแล้ว เขาไม่เชื่อกลุ่มเราหรอกค่ะป้า เขาไม่เห็นกับใคร เขาแค่เอาความสะใจให้ลุงพลป้าแตนเจ็บปวดแค่นั้นแหละ คดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดชีวิตแลกชีวิต พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาลุงพลฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแม่ชมพู่ชี้คู่ควรกับข้อหานี้ครอบครัวได้รับความยุติธรรมอยากให้ชดใช้ด้วยชีวิตผู้สื่อข่าวจังหวัดมุกดาหารรายงานว่า หลังจากเมื่อวานนี้ทีมพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาได้เรียกนายชัยพลวิภาหรือลุงพล มารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา หลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่น่าจะทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยลุงพล ได้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาและ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ด้าน นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าความรู้สึกส่วนตัวคือครอบครัวเราได้รับความยุติธรรมมันดีขึ้นจาก3ข้อหาแรกนะ รู้สึกว่าคู่ควรกับข้อหานี้เพราะ ลูกเราเสียชีวิต การตายของน้องคือการตายอย่างทรมาน แม้น้องจะไม่กลับมาแล้ว แต่ก็อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดคือชีวิตแลกชีวิต อยากให้ชดใช้ด้วยชีวิต แม่เชื่อว่าจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นความคืบหน้าล่าสุดจากกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ การจะใช้ตรรกะว่าคดีน้องหญิงเป็นผลแบบนี้แล้วคดีชมพู่ก็จะส่งผลเดียวกันได้ นั้นต้องให้ทั้งสองคดีมีฐานข้อเท็จจริงเดียวกันก่อนค่ะ เหมือน A จะเท่ากับ C ได้เราต้องรู้ว่า A เท่า B แล้ว B เท่ากับ C เราถึงจะสรุปได้ว่า A จะต้องเท่ากับ B แน่นอน ตรรกะมันควรจะต้องเป็นแบบนี้ แต่ ถ้าโหระพาใช้ตรรกะวิเคราะห์มากกว่าอคติที่มีต่อชัยพล คนที่อ้างว่าติดตามคดีมาตลอดมีวงในกระซิบตลอดนั้น น่าจะรู้ว่าสองคดีนี้มีอะไรเหมือนกัน อะไรต่าง ที่เหมือนคือจำเลยเป็นแพะ เป็นคดีดังที่มีทนายเข้าไปโหน และทนายจำเลยคนเดียวกัน และ ไม่พบ DNA มัดตัวจำเลย ที่ต่างคือผล ชันสูตร สาเหตุการตายคนละแบบคดีชมพู่ผลชันสูตรไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตจากการอดน้ำอดอาหารจนตายส่วนคดีน้องหญิงนั้นหมอนิติเวช ให้ความเห็นว่า โดนตีที่ศีรษะ ประจักษ์พยานในคดีน้องชมพู่ไม่มีประจักษ์พยานไม่สามารถชี้ชัดว่าจำเลยอยู่ในที่เกิดเหตุขณะเกิดเหตุแต่คดีน้องหญิงจำเลยอยู่ที่เกิดเหตุและ เห็นผู้ตายขณะมีชีวิตอยู่เป็นคนสุดท้ายจำเลยจึงถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษ จะเป็นผู้ก่อเหตุ คดีน้องชมพู่ ทนายจำเลยเข้ารับคดีตั้งแต่ต้น แต่คดีออฟ ทนายจำเลยได้รับการร้องขอให้เป็นทนายอาสาใน 2-3 วันสุดท้ายของการสืบพยาน นี่คือความต่างที่ชัดเจนพอจะทำให้ A ไม่เท่ากับ C คดีชมพู่ไม่เหมือนคดีน้องหญิง ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ กำลังดูข่าวกกอกช่องอมรินทร์สะดุดใจคำให้สัมภาษณ์ของพ่อแบมเรื่องป้าแตนของพ่อแบมที่บอกว่าวันที่ 11/5/63 ที่น้องหายเวลาประมาณ 10 โมง ป้าแตนตอนนั้นคุยอยู่กับญาติๆใกล้ๆบ้านพ่อแบมนั่นแหละ เรื่องน้องหาย แต่ตอนนั้นพ่อแบมไม่ได้สนใจอะไร เพราะคิดว่าน้องคงไปเล่นอยู่แถวนั้น เดี๋ยวก็เจอ เอ้า และที่ให้การไว้ทีแรกหนักแน่นว่า วันที่ 11 เวลา 9:40 น.ได้เจอกับลุงพลในสวนยางล่ะ ยังได้คุยกับลุงพลเกี่ยวกับเรื่องข่าวใหญ่ กรณีน้องหายล่ะ 10 โมง ยังไม่เป็นข่าวใหญ่ เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็เจอแต่ 9:40 บอกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่คุยกับลุงพล อย่างนี้ก็ได้เหรอคะพ่อแบม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ใครเอาไอ้จุดๆๆคนนี้เตรียมปี๊บไว้คุมหัวได้เลย ถัดมานะครับบอกว่าความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนเดิม ถัดมานะครับบอกว่า จัดมันหน่อย ถัดมานะครับบอกว่าพยานพูดจาวกวนไปวนมา คนทั่วไปฟังแล้วดูออกว่าเชื่อถือไม่ได้ แต่ทำไมบางคนฟังแล้วเข้าใจซะงั้น ให้เป็นพยานปากสำคัญอีก ถัดมานะครับบอกว่าเรารู้กันว่าไหนจริงไหนเท็จ แต่อีกฝ่ายเขาไม่สนใจ มีขบวนการหลายแหล่ที่ปักธงครอบครัวลุงตั้งแต่วันแรกแล้ว จึงประมาทไม่ได้เลย ถัดมานะครับบอกว่า คลิปเก่าข่าวหลายคลิป ให้การขัดแย้งค่ะ มีคลิปหนึ่งบอกว่า 9:10 น.เจอลุงพลในสวนยาง 9:45 น.พ่อชมพู่มาถามหาชมพู่ที่สวนยาง เลยบอกให้ไปถามลุงพลดู เพราะลุงพลอยู่ในสวนยาง เป็นพยานที่มั่วที่สุดแล้วค่ะ